เสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเล่าข่าวยามบ่ายค่ะ
เน้นทุกข่าวสารครบทุกสาระเรื่องชีวิตปากท้องที่ต้องรู้กับรายการเล่าข่าวยามบ่าย
หากวันนี้ เราล้มลง ยังคงลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัวไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้ อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายนะคะทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับจันเจ้านะคะแล้วก็ทีมงานสวทตรังค่ะในช่วงบ่ายดีๆแบบนี้นะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันนี้รายการเราพิเศษนิดนึงนะคะเรามีผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะถือว่าเป็นพี่ที่ มีความคุ้นเคยนะคะกับเราชาวสวทตรังแล้วก็มาพูดคุยถึงข่าวสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะเกี่ยวกับการดำเนินการของไปรษณีย์ไทยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเป็นใครนั้นนะคะเราจะไปติดตามกันในช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นกันค่ะ
ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะมากันที่ช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นวันนี้ขอเป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับนายวุฒิชัยอุตสาหะค่ะหัวหน้าส่วนควบคุมคุณภาพสำนักงานไปรษณีย์เขตเก้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะหรือว่าพี่แจ้นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจันเจ้าครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ค่ะวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะที่วันนี้พี่แจ้หรือว่าพี่วุฒิชัยนะคะมาร่วมรายการของเรานะซึ่งปกติจะมาช่วงเช้ากับรายการเวทีคนตรังแต่วันนี้มีมีนัดกับเราช่วงบ่ายนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่แจ้ก็เช่นเดิมนะคะซึ่งมีเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารที่จะมาประชาสัมพันธ์ถึงการทำงานของไปรษณีย์ไทยให้ได้ฟังกันนะคะ เรื่องแรกเลยที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการจัดแคมเปญใช่ไหมคะพี่พี่แจ้
แคมเปญครับ
อ๋อเป็นแคมเปญค่ะแคมเปญนะคะให้ส่วนลดค่าฝากส่งบริการ
เชิญครับผม
อี เอ็ม เอส เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แจ้คะ
ครับก็เนื่องจากว่าสถานการณ์วันนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับพิษภัยของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนของเราหลายกลุ่มนะครับหลายอาชีพได้รับผลกระทบนะครับส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยก็ตระหนักดีครับว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปีเนี่ยเราเคียงข้างคนไทยมาตลอดแล้วก็เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ของไทยที่นะครับดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบขนส่งในประเทศหรือต่างประเทศและแล้วแต่นะครับในเรื่องของการจัดทำสนับสนุนในช่วงของวิกฤตเศรษฐวิกฤตการณ์ต่างๆนะเช่น
ค่ะ ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งไปรษณีย์ไทยก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของการ ขนส่งในแง่ของเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องอุปโภคบริโภคไปให้กับผู้ที่เดือดร้อนพี่น้องคนไทยของเราทีนี้ในแง่ของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับก็พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาก
ค่ะ
ทางไปรษณีย์ไทยเห็นว่านะครับไปรษณีย์ไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คนไทยผ่อนคลายลงในแง่ของค่าใช้จ่ายในการจัดส่งสิ่งของหรือ สิ่งจำเป็นต่างๆไปให้เพื่อนฝูงญาติมิตรทั่วประเทศหรือว่าการดำเนินธุรกิจต่างๆเช่นขายของออนไลน์เป็นต้นในยุคนี้นะครับซึ่งฮอตมากนะครับไปรษณีย์ไทยก็เลยมีการจัดแคมเปญนี้ขึ้นมาก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อี เอ็ม เอส ลดสุดคุ้มทุกวันนะครับหมายความว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับน้องจันเจ้าไปส่งเนี่ยก็จะเป็นกิโลละหกสิบเจ็ดบาทนะครับแต่พอมีแคมเปญนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยครับก็ขั้นต่ำแค่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ลดเยอะมากนะคะพี่ค่ะ
ครับมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พิเศษสุดๆก็คือวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ
วันไหนที่สะดวกนะครับ ทำภารกิจที่บ้านเสร็จแล้วเสร็จวันอาทิตย์ก็เดินไปที่ไปรษณีย์ไปส่งสิ่งของบริการ
ค่ะ
อี เอ็ม เอส นะครับก็ จากวันจันทร์ถึงวันเสาร์ยี่สิบห้าบาทพอวันอาทิตย์ปุ๊บก็จะเหลือแค่สิบเก้าบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
งี้อย่างนี้คนก็ต้องแห่ไปส่งวันอาทิตย์เยอะไหมคะ
เยอะมากครับก็ในส่วนของเทศกาลต่างๆอย่างเช่นที่หาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการเปิดเมืองนักท่องเที่ยวเข้ามาทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าไปรษณีย์ไทยก็มีระบบการจัดส่งแล้วก็มีแคมเปญตัวนี้อยู่นะครับก็ได้รับการตอบรับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างมากมายนะครับในแง่ของการจัดส่งสิ่งของไปถึงปลายทางให้ผู้รับ
ค่ะ
เช่นซื้อของที่ตลาดกิมหยงของฝากของกินอะไรต่างๆเลยครับก็ไปรษณีย์ไทยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการสนับสนุนในแง่ของระบบขนส่งกระจายสินค้าไปตามภูมิภาคต่างๆก็เป็นความสุขของพวกเราชาวไปรษณีย์ไทยครับ
ค่ะ ในช่วงแคมเปญเก้าเดือนเก้าที่ผ่านมาเยอะไหมคะพี่
ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าจัดแคมเปญกันทุกหน่วยงานนะครับไปรษณีย์ไทยก็จะตอกย้ำในเรื่องของแคมเปญนี้ด้วยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ยเรากำหนดหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเห็นว่าพี่น้องประชาชนก็ยังยังยังได้รับผลกระทบต่อเนื่องอยู่ลากยาวมาถึงทุกวันนี้ก็เลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยายไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
โอ้โฮ
นะครับ
ดีมากเลยค่ะ
ก็คือเดือนหน้าทั้งเดือนอีกเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยผ่อนคลายช่วยเรื่องของค่าใช้จ่าย เศรษฐกิจภายในครัวเรือนภายในของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันครับ
อืม ค่ะ ก็อย่างน้อยช่วยคนที่ขายสินค้าออนไลน์ คนที่จะส่งของไปให้ญาติพี่น้องก็เจอกับค่า อี เอ็ม เอส ที่ถูกกว่าลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเยอะมากนะคะ
ครับ ที่สำคัญก็คือไม่ว่าท่านจะส่งในพื้นที่ไหนปลายทางไปรษณีย์ไทยไม่คิดอัตราค่าฝากส่งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมายความว่าเรทเนี้ยใช้ได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ในราคาที่เท่ากัน
ค่ะก็คือดูที่น้ำหนักแต่ว่าเริ่มต้นที่
ไม่ไม่ ครับ
ยี่สิบห้า บาท
ครับ ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผม
ก่อน เสาร์ ค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็เหลือ สิบเก้า บาท
ถูกต้องครับ
โอ้ลดลงไปอีกนะคะ
ทุกพื้นที่ทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นตำบลอำเภอหรือหมู่บ้านไหนแล้วแต่เท่ากันหมดครับ
ทุกพื้นที่ ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ครับผม
ค่ะ ก็ใครที่ยังมีของส่งหรือคิดตอนแรกจะไม่ส่งจะใช้บริการของที่อื่นก็ลองพิจารณาถึงการขนส่งของไปรษณีย์ไทยด้วยก็จะดีนะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของเมื่อกี้ฟังแล้วว่าเรามีแคมเปญแล้วก็มีส่วนลดต่างๆ แสดงว่าเรื่องของการขยายเวลาเปิดให้บริการแก่ประชาชนตอนนี้เราก็เอ่อเพิ่มจากในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลให้ประกาศให้เป็นโรคเฝ้าระวังละนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงอะไรมาก ก็ทำให้ระบบของขบวนการหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
ว่าจะเป็นททท.หรือสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ร่วมมาร่วมมือกัน ที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของหาดใหญ่เราขออนุญาต เรียนข่าวดีนิดนึงก็คือว่าไปรษณีย์ไทยนะครับที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยเราก็ใส่เสื้อแดงกันเนี่ยครับเสื้อตัวนี้ครับก็ไปก่อนที่เมืองหาดใหญ่จะเปิดเมืองเนี่ยครับประมาณปลายเดือนของมิถุนายน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปช่วยกันปัดกวาดนะครับขยะ
อืม
เก็บ พวกถุงขยะอะไรต่างๆนะครับกวาดถนนหนทางในถนนนิพัฒน์อุทิศสามเทศบาลนครหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
หน้าตลาดกิมหยงหน้าศูนย์การค้าลีการ์เด้นนะครับโรงแรมไดมอนด์ห้างโอเดียนซึ่งเป็นจุดในการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย อีเวนต์ต่างๆเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ อีเวนต์แล้วครับ
ค่ะเหมือนไปรษณีย์ไปทำ
แล้วก็
ซี เอส อาร์ ร่วมกันทำความสะอาดเมืองเปิดบ้านของเรา
ครับ เปิดบ้านครับเพื่อว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวถ้าถ้ามาแล้วจะได้เห็นความสะอาดสะอ้านของเมืองหาดใหญ่พร้อมกับรอยยิ้มของพี่น้องชาวหาดใหญ่ต้อนรับครับ
อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็ เอ่อ เรื่องของการขยายเปิดให้บริการประชาชนเนี่ย พี่ พี่แจ้ให้เขาเรียกอะไรนะคะ
ครับ
เราขยายจากกี่โมงถึงกี่โมงหรือยังไงคะ
ครับอย่างกรณีของหาดใหญ่นะครับก็เดิมเนี่ยเมื่อก่อนช่วงโควิดเนี่ยนะครับเราก็ลดเหลือแค่หกโมงเย็นนะครับวันนี้ซาแล้วครับเริ่มสิบหกสิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เปิดให้บริการแต่แปดโมง แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่ม
ค่ะ
นะครับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดโอเพ่นเต็มที่เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับขณะเดียวกันที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีไปรษณีย์เปิดณที่ทำการของห้าง
อืม
เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ด้านล่างที่เป็นจุดจอดรถนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะซื้อของหรือซื้อ สิ่งของใช้จำเป็นหรือของฝากหาดใหญ่หรืองานอีเวนต์ต่างๆที่มาจัดที่นั่นก็ฝากส่งหน้าที่ทำการไปรษณีย์ของห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของจังหวัดตรังเองนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนแค่สี่โมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งประมาณนี้ครับวันนี้ก็รู้สึกว่าจะขยายมาถึงหกโมงเย็น
ค่ะ หกโมงเย็น
ครับหกโมงเย็น
ค่ะ
ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนเลิกเนี่ยก็เก้านาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาคือบ่ายสาม
ก็ ค่ะ ค่ะ
คือขยายเพิ่มช่องทางหรืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวตรังอย่างเต็มที่ครับ
โอ้โฮ จัดเต็มจริงๆนะคะ เราก็จะได้ เอ่อ บางคนอาจจะแพ็คของตอนเช้าไม่ทันส่งก็มาส่งช่วงบ่ายได้แต่ไม่เกินบ่ายสาม
ใช่ครับ
คือในพื้นที่ของจังหวัดตรังเนาะ ส่วนใครที่ไปหาดใหญ่เวลาซื้อของเผื่อเห็นของถูกใจจะส่งไปให้ญาติที่อื่นเราก็ส่งได้ตามเวลาที่พี่แจ้บอกก็คือตั้งแต่
สองทุ่มเลยครับครับ
ถึงแปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม แล้วก็ไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ได้ด้วยนะคะเปิดทุกวัน
ครับผม เปิดทุกวันครับเซ็นทรัลเนี่ยครับครับผมคืรับ
อ มค่ะ บริการเต็มที่นะคะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของผลดีแล้วก็สิทธิประโยชน์ของการที่จะสมัครนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิก Post Family อันนี้เป็นยังไงคะพี่แจ้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับไปรษณีย์ไทยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่เคียงคู่คนไทยมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีเพราะฉะนั้นนโยบายวันนี้นะครับก็เห็นว่าเราเป็นคู่แท้ร่วมทางเพื่อนแท้ร่วมทางด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยร่วมสมัครเป็นสมาชิกไปรษณีย์ไทยก็คือครอบครัวไปรษณีย์นะครับก็คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
Post Family ซึ่งตรงนี้จะมีผลดีว่าเมื่อเราสมัครแล้วเนี่ยไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือขอ คิว อาร์ Code ที่บุรุษไปรษณีย์ที่เขาไปส่งของที่บ้านก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ข้อมูลไปนะครับทีนี้พอข้อมูลส่งไปปั๊บเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเข้าในระบบของไปรษณีย์ไทยจะเป็น Data ของไปรษณีย์ไทยเมื่อเหมือนน้องจันเจ้ากำลังไปส่งนะครับก็เป็นสมาชิกแล้วเนี่ยไปส่งที่ไปรษณีย์ตรังก็ระบบก็จะขึ้นหน้าจอของของที่ทำงานไปรษณีย์ตรังว่านี่คือสมาชิกของไปรษณีย์ไทยด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะเก็บคะแนนสะสมเข้าไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
สะสมสะสมมาถึงจุดหนึ่งหรือปีใหม่เทศกาลปีใหม่นะครับก็จะมีของชำร่วยหรือเป็น
ของที่ระลึก
กิฟต์ของที่ระลึกอะไรต่างๆที่จะมอบให้หรือนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยคะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะมีการให้ส่วนลดในการใช้บริการไปรษณีย์ในแง่ของค่าฝากส่งนะครับ
นิดนึงค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ
เช่น้ คะแนนถึงร้อยเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยก็จะรับส่วนลด
ค่ะ
สิบบาทถ้าคะแนนสองร้อยคะแนนเนี่ยก็จะรับส่วนลดยี่สิบบาทนะครับห้าร้อยคะแนนก็ห้าสิบบาทหรือ
ค่ะ
หนึ่งพัน คะแนนก็หนึ่งร้อยบาทเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ค่ะ ค่ะ เราต้องยังไงคะ เหมือน เหมือนสมมุติหนูฝากจ่าย เอ่อ ฝากส่งนะคะสมมุติราคาที่หนูส่งไป
ครับ
สามสิบเจ็ด บาท หนูจะได้กี่คะแนน คะแนน กี่บาทต่อต่อกี่คะแนนคะ
อ่าคะแนน ครับคะแนนจะอยู่ในในในเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นระบบของเราอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะจัดเก็บในแง่ของการฝากส่งแต่ละครั้งนะครับซึ่งซึ่งประชาชนหรือลูกค้าแต่ละรายก็จะมีคะแนนของตัวเองซึ่งจะเป็นกลุ่มอยู่เช่น
ค่ะ
walk in หรือลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าออนไลน์อย่างนี้นะครับก็จะมีกลุ่มมันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเรารับใบเสร็จมาเนี่ยก็จะมีคะแนนอยู่ที่ใบเสร็จรับเงินนะครับของนั้นด้วยก็จะแจ้งให้เราทราบ
อืม คล้ายๆไปซื้อของในห้างแล้วก็สรุปว่าตอนนี้คุณมีคะแนนอยู่เท่านี้นะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
ครับก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวตรังทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับก็สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งจริงๆแล้วเปิดรับสมัครนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังโอเพนอยู่
ค่ะ ค่ะ ย้ำ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีใกล้ๆเทศกาลปีใหม่เนี่ยไปรษณีย์ไทยก็จัดกิจกรรมในแง่ของสมาชิก Post Family ขึ้นมานะครับเดี๋ยวท่านจะพลาดโอกาสครับ
ค่ะ อันนี้คือย้ำว่าเราสมัครได้กี่ช่องทางคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องทางของ เขาเรียกว่าบางทีมันจะมีกลุ่มมิจฉาชีพใช่พี่แจ้ค่ะย้ำช่องทางอีกหนึ่งว่าถ้าเราสมัครแล้วข้อมูลเราไม่รั่วไหลไปสู่กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ มิจฉาชีพครับผม ครับครับผม ครับ ครับครับก็ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ไปที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้านนะครับเพราะเจ้าที่ไปรษณีย์ที่นั่งหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะแนะนำให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แนะนำในแง่ของการให้ข้อมูลอะไรบ้าง
ค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ไม่ไม่ยุ่งยากเมื่อก่อนค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับตอนหลังเราปรับระบบใหม่
อืม ค่ะ
นะครับให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็มีการเพิ่มช่องทางก็คือเพิ่มของลิงก์ข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าในระบบของไปรษณีย์ไทยในในประมาณไม่ถึงสองนาทีนะครับก็จะเป็นสมาชิก
ค่ะ
Post Family ทันทีเลย
แต่ถ้ามี เอส เอ็ม เอส มาให้คุณสมัครที่เสร็จ
อันนั้นยังครับ
อันนั้นคือไม่ใช่เนาะไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับครับก็
เป็นช่องทางที่
ด้วยปรารถนาดีครับเนื่องจากว่ากลุ่มมิจฉาชีพได้พัฒนาเรื่องของกลโกงหรือการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกรูปแบบแล้วก็ทุกช่องทาง
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเองก็แจ้งเตือนมาตลอดครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในเรื่องนี้แต่ว่านั่นแหละครับก็คงประชาสัมพันธ์ไปร้อยร้อยคนก็อาจจะไม่ทราบทั้งร้อยคน
ค่ะ
อาจจะมีสักเจ็ดแปดคนที่ที่ยังไม่รู้ทันเกมของมิจฉาชีพก็อาจจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นเหยื่อของเขาเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตแจ้งเตือนนะครับว่าถ้าหากว่ามีอะไรที่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นของไปรษณีย์ไทยจริงหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยครับท่านสามารถโทรไปที่
ค่ะ
call center ได้
ค่ะ
หนึ่งห้าสี่ห้าครับของไปรษณีย์ไทยครับผม
หนึ่งห้าสี่ห้าไปรษณีย์ไทยนะคะ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมาเยอะแล้วก็ที่ฮอตที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
คือหมายเลขแปลกๆศูนย์หกหนึ่งอะไรประมาณนะครับแล้วมีเครื่องหมายบวกนำเนี่ยครับ
ค่ะ เยอะๆค่ะ
ครับแล้วพอรับปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นให้ฟังเพลงสักนิดหนึ่งก่อนให้เราแบบใจชื้นสบายๆเสร็จแล้วก็บอกว่าไปรษณีย์ไทยสวัสดีครับนี่คือไปรษณีย์ไทยแล้วก็ท่านมีพัสดุตกค้างอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ท่านดำเนินการมาติดต่อหรือท่านไม่สะดวกก็ให้ท่านกดเข้าลิงก์นะครับข้างล่างนี้หรือสแกน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คิว อาร์ Code ให้รายละเอียดตามที่ช่องกรอกต่างๆให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทีนี้กลายเป็นว่าเราก็ถูกหลอกไปนะครับให้ข้อมูลทุกอย่างบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรเครดิตอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ โอ้โฮ เกลี้ยงเลย คราวนี้เกลี้ยงเลย
ครับ
เงินในบัญชีเกลี้ยงเลย
ครับ
นะคะ ก็ถือว่าอยากให้ท่านเนี่ยได้รู้ถึงกลโกงด้วย แล้วก็ไปรษณีย์เขาประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว บอกแล้วไม่มั่นใจโทร หนึ่ง ห้าสี่ห้า
ถูกต้องครับ
ได้ค่ะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการขนส่ง ปกติเราจะเห็นแบบเมื่อก่อนเนี่ยจะมีรถไปรษณีย์ขนของใหญ่ๆเยอะๆนะคะ แล้วก็มีบุรุษไปรษณีย์มาส่งของ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีการพัฒนาระบบขนส่งสิ่งของทางไปรษณีย์ เขาเรียกว่าไปรษณีย์ทางอากาศด้วยอันนี้อยากให้พี่แจ้ได้มาพูดถึงให้คุณผู้ฟังได้มั่นใจว่าตอนนี้ของเนี่ยน่าจะไปไวมาไวมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็ดั้งเดิมเราก็เห็นภาพกันอยู่นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยไปรษณีย์ไทยก็คือส่งจดหมายขายสแตมป์นะครับพัสดุนิดหน่อยของเล็กๆชิ้นชิ้นไม่ใหญ่ไม่โต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้พอระบบออนไลน์เข้ามานะครับระบบอีคอมเมิร์ซเข้ามาเนี่ยเยอะมากแล้วเป็นกล่องใหญ่นะครับซึ่งพูดตรงนี้ว่าถ้าเป็นกล่องใหญ่บางทีบริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะไม่รับครับเนื่องจากว่าเขาจะมีภาระค่าใช้จ่ายของเขาแต่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่ในพิกัดของเราที่เราระบุไว้ในมาตรฐานของไปรษณีย์ไทยเรารับหมด
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับที่จะจัดส่งไปถึงปลายทางไม่ว่าปลายทางนั้นจะอยู่พื้นที่หมู่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนเราส่งให้หมด
ค่ะ หาเจอหมด <chuckles> ค่ะ
ถูกต้องครับ ทีนี้เดิมเนี่ยเราก็ส่งทางระบบรถขนส่งของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถของไปรษณีย์ไทยเองหรือรถที่เราว่าจ้างเอกชนเข้ามาเพื่อระบายพัสดุหรือสิ่งของของท่านนะครับไปถึงปลายทางให้เร็วที่สุดตามมาตรฐานหรือกำหนดเวลาที่ไปรษณีย์ไทยได้ประกาศเอาไว้อย่างเช่นบริการ
ค่ะ ค่ะ
อี เอ็ม เอส เนี่ยส่งไปกรุงเทพต้องแค่หนึ่งวันถึง
ค่ะ
ประมาณนี้ถ้าไปเชียงใหม่ก็สองวันถึงนะครับทีนี้ต่อมาเราก็มีแผนงานว่าการพัฒนาระบบขนส่งของไปรษณีย์ไทยนะครับวันนี้มันถึงจุดแล้วว่าจะต้องมีการพัฒนาเต็มขีดความสามารถของเราก็คือรองรับปริมาณงานที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการจัดส่งหรือสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเยอะมากแล้วก็ลูกค้าต่างๆก็จะเรียกว่าพอสั่งปุ๊บก็อยากจะได้ของไวๆนะครับไปรษณีย์ไทยก็เลย
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับสายการบินนะครับ
ค่ะ
ที่จะจัดส่งสินค้าหรือพัสดุไปรษณีย์พวกนี้ครับบริการ อี เอ็ม เอส เนี่ยขึ้นทางเครื่องบินนะครับโดยสายการบินที่เรา เอ็ม โอ ยู นะจะเป็นเรื่องของนกแอร์นะครับสายการบินนกแอร์ซึ่งจะนำร่องประมาณเดือนเนี่ยครับเดือนหน้านี่คือตุลาคมนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ทุกจังหวัดก่อนนะครับอาจจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆเช่นหาดใหญ่ภูเก็ตขอนแก่นอุบลราชธานีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่านะครับผู้ใช้บริการหรือลูกค้าเนี่ยพี่น้องประชาชนจะให้ความสนใจในแง่ของความรู้สึกดีครับในแง่ของความรวดเร็วที่จะถึงปลายทางอย่างรวดเร็วเพราะว่าเครื่องบินไปถึงกรุงเทพแค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีหน่วยงานหรือยูนิตของพวกเราเนี่ยไปรับกระจายต่อไปให้ผู้ผู้รับปลายทางต่อไป
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ก็เหนือความคาดหมายตรงที่ว่านะครับเราจะทำให้เป็นการดำเนินสนองตอบความต้องการของผู้ใช้บริการธุรกิจในแง่ของการสั่งของออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ
ทางนโยบายของทางไปรษณีย์ไทยเองหรือกระทรวง ดิจิทัลนะครับเองก็ เรียกว่ามอบหมายในแง่ของระบบการขนส่งที่จะต้องพัฒนาขีดความสามารถนะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องคนไทยได้รับความประทับใจหรือพึงพอใจให้มากที่สุดโดยไปรษณีย์ไทยจะเป็นผู้ดูแลในเรื่องของการจัดส่งสินค้าตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางครับ
ค่ะ ก็เผลอๆบางทีส่งเช้านี้ถึงตอนเย็นได้รับเลยนะคะก็ตอนนี้ก็คืออาจจะมีนำร่องในจังหวัดใหญ่ๆพื้นที่ใหญ่ๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จังหวัดด้วยกันถูกต้องครับ
ก็เริ่มตุลาคมนี้นั่นเองเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่แจ้ นอกจากเรื่องที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเรื่องอะไรที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม หรือมีอะไรจะบอกกล่าวคุณผู้ฟังบ้างในวันนี้คะ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวตรังและก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ใช้บริการไปรษณีย์มาโดยตลอดนะครับวันนี้ไปรษณีย์ไทยไม่ได้อยู่กับที่นะครับพัฒนาในแง่ของการให้บริการทุกรูปแบบ ถามว่ามีเอกชน ที่มา เปิดให้บริการด้วยกระทบอย่างไรหรือไม่
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับไปรษณีย์ไทยก็จะได้สปีดตัวเองได้มีการพัฒนาขีดความสามารถในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับให้ให้เต็มที่เพราะนั่นคือช่องทางเลือกในการใช้บริการนะครับอย่างไรก็ตามหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์หรือถ้าเป็นคนก็คือคนแก่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานได้ให้บริการเนี่ยถือว่าเก๋าที่สุดนะครับมืออาชีพที่สุดคร่ำวอดและชำนาญงานที่สุดมากกว่าทุกบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้มั่นใจว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยจะมุ่งมั่นตั้งใจในการให้บริการระบบขนส่งของไทยให้เป็นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่นชอบยืนหยัดให้บริการคนไทยและ ชาวต่างประเทศในเรื่องของบริการไปต่างประเทศด้วยซึ่ง
ค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากพี่น้องผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้มีข้อ ขัดข้องหรือมีข้อเสนอแนะดีๆที่จะให้ไปรษณีย์ไทยไปปรับปรุงหรือพัฒนาบริการก็ยินดีครับว่าจะเป็นไปแจ้งนะครับบอกกล่าวที่ที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้านนะครับหรือบุรุษไปรษณีย์ที่จัดส่งสิ่งของไปถึงบ้านท่านแนะนำหรือว่าให้ข้อคิดเห็นได้หรือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเป็นเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยหรือ
ค่ะ
call center ครับหนึ่งห้าสี่ห้านะครับอันนี้ไปรษณีย์ไทยพร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็นของท่านทั้งหมดทั้งปวงซึ่งเรามีคณะทำงานในการจัดทำแผนธุรกิจของไปรษณีย์ไทยห้าปีข้างหน้ารองรับไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นว่าไปรษณีย์ไทยจะอยู่เคียงข้างคนไทยตลอดไปจะเป็นปีที่หนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงร้อยถึงหลายๆปีเลยนะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าไปรษณีย์ไทย
ค่ะ
ส่งพลังสร้างสัมพันธ์คู่คนไทยตลอดไปครับ
ค่ะ ก็เป็น เอ่อ บริการดีๆนะคะ ของไปรษณีย์ไทยที่ยังคงอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีนะคะ แล้วก็จะอยู่คู่ตลอดไปด้วย แล้วก็จะพัฒนาในเรื่องของการบริการให้ประทับใจแล้วก็ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทราบมาว่าพี่แจ้ปีนี้ค่ะ เป็นปีของการเกษียณด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับผมครับ
ค่ะ
ครับก็ เอาเป็นไปตามวัฏจักรหรือระบบราชการเดิมครับก็กำหนดไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เสียไม่ได้นะครับเพราะว่าทำงานด้านนี้ก็พูดถึงเรื่องเกษียณเนี่ยแทนที่จะนึกถึงตัวเองก่อนดันนึกถึงไปรษณีย์ไทยก็คือเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับไปที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านมีของที่ระลึกสำหรับผู้เกษียณนะครับวางจำหน่ายท่านก็อาจจะซื้อมอบให้กับบุคคลที่ท่านรักที่ท่านเขาเกษียณอายุในในช่วงนี้นะครับแต่สำหรับพี่แจ้เองก็ขอบพระคุณทางสวทตรังน้องๆทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพทุกท่านโดยเฉพาะท่านผอ.ก้อยนะครับก็ เมตตาแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์มาโดยตลอดทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่มาจังหวัดตรังก็จะได้ความอนุเคราะห์อย่างดีแล้วก็ พี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์จากการเผยแพร่ข่าวสารดีๆอัพอัปเดตตลอดข่าวสารข้อมูลของไปรษณีย์ไทยตลอดซึ่งนะครับก็พร้อมที่จะ ทำงานต่อโดยอาจจะไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมแต่เป็นการ
ค่ะ
ให้ข้อคิดเห็นหรือให้ที่ปรึกษากับทีมงานน้องๆนะครับรุ่นหลังๆเนี่ยที่จะพัฒนาในรูปแบบของการให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องประชาชนหรือลูกค้าของไปรษณีย์ไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี ข้อแนะนำดีๆในเรื่องของการให้บริการเนี่ยเราก็จะแนะนำเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าวันนี้ที่สำคัญยังเป็นไปลูกค้าของไปรษณีย์ไทยอยู่เพราะว่า ยังส่งของหรือชำระเงินค่าโน่นค่านี่
ค่ะ
ต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือค่าอะไรทุกอย่างเลย นะครับที่ไปรษณีย์ไทยเท่านั้นเพราะว่าเราถือว่านะครับเรา พร้อมที่จะสนับสนุนกิจการของไปรษณีย์ไทยให้ยืนหยัดให้เจริญถาวรเพราะว่าเงินรายได้ทุกบาทเนี่ยนำมาพัฒนาประเทศและเงินรายได้ส่วนหนึ่งก็นำส่งเข้ารัฐบาลนำส่งคลังเพื่อที่จะให้รัฐบาลนำไปพัฒนาประเทศในรูปแบบต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่ภูมิใจตลอดของการทำงานสามสิบเก้าปีที่ผ่านมานะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ยาวนานมาก สามสิบเก้า ปีนะคะ ต้องผูกพันแน่กับบ้านหลังนี้กับไปรษณีย์ไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะได้ทราบว่าไปรษณีย์ไทยมีการทำงานยังไง เราก็เลยสนับสนุนเพราะมันเป็นของคนไทย
ใช่ครับ
เนาะค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่แจ้นะคะ ที่มาพูดคุยนะคะ ในรายการของเรานะคะ ขอบคุณคุณวุฒิชัยอุตสาหะค่ะ หัวหน้าส่วนควบคุมคุณภาพนะคะ สำนักงานไปรษณีย์เขตเก้า บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะ ที่วันนี้มาพูดคุยกัน แล้วก็เป็นการทิ้งทวนการทำงานเนาะ เราก็จะคิดถึงพี่แจ้ตลอดไปนะ เห็นไปรษณีย์แล้วจะนึกถึงพี่แจ้ตลอดเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ <chuckles>
ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากที่มาบอกข่าวสารดีๆให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ สำหรับมิตรภาพดีๆที่มอบให้กับสวทตรังด้วยค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราก็ หมดเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามกับรายการเล่าข่าวยามบ่ายได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ส่วนวันนี้จันเจ้าแล้วก็พี่แจ้รวมไปถึงทีมงานสวทตรังลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอคงเจ็บช้ำและคงเสียใจมากวันนั้น เธอจึงดึงฉันเข้าไปเพื่อแทนใคร เวลาไม่นานเธอกับเขาเคลียร์กันเข้าใจ คนควรต้องไปก็คือฉันเอง ไม่อยากเป็นกอคอคอเมื่อเธอและเขาดีกันใหม่ อยู่ต่อไปเธอก็คงหนักใจ ไม่บอกก็ยังรู้เลยว่าใจจริงเธอจะเลือกใคร เจ็บปวดยังไงฉันคงต้องยอม จะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน เมื่อในความเป็นจริงมันสวนทางทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างยิ่งเห็นยิ่งทรมานยิ่งช้ำใจจะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร ฉันเป็นใคร ลืมฉันไปดีกว่า